อ้าว
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน
นี่นะ20 1 2
เย่เรียบร้อย
ของเองเรียบร้อยคนเดียวที่ไหนของข้าก็เรียบร้อย
ตอนนี้ สถานการณ์ฉุกเฉินประกาศ แก๊งสามแสบได้ออกอาละวาดเป็นอย่างหนัก
18 19 20
โถเจ้าพวกโง่ผู้กำกับเขาอัดเสียงไว้ให้ทำเป็นกลัวกันไปได้
ใช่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  จะวาดรูปตลกเหรอ
โอ้ยกระดาษใบนี้จะช่วยพวกเราในวันนี้
ทำไมมันเป็นห่วงยางจะช่วยคนจมน้ำไง
เอ้ยอย่าลบหลู่เพื่อนผม ชายคนนี้เขามีดีอยู่ในตัว
เป็นงูเหรอมีดีอ่ะ
โอ้ยอ้วนก็พูดเกินไปผมเดินสะดวก
50 บาทในวันนี้จะให้ใครมาแย่งไม่ได้
เฮ้ย50 50เนี่ย 40 เอง
เออข้าก็เพิ่มมูลค่าไง
อยากเจอจริงๆเลยแก๊งสองแสบจะจัดเขาเหรอไม่กลัว
พร้อมแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมรอดูอยู่ฉากที่หนึ่ง
ก็ให้รอต่อไปสิ
โอ้ยไม่แน่ให้ผมใช้บ้าง
โอเคโอเค
อุ้ยรองเท้าแล้ว
ชายอ้วนนั่งทำไรอ่ะ
วันไหนเขาแต่งตัวเฟี้ยวไปอย่างเงี้ยแหละ
พวกคุณเห็นเชือกรองเท้าผมเปล่าฮะ ใครให้คุณนั่ง
ฉันนั่งไม่ได้เหรอ
ใช่นางเป็ดใครให้คุณนั่งอ่ะ
เวลาเขาแต่งตัวจ้าบชอบสักคนนู้นคนนี้
ยืนรอพวกมันอยู่นานแล้ว
แล้วเองจะยืนรอมันทำไม
โอ้ยก็สังเกตการก่อนดิ คนยังไม่ครบจะเข้าไปได้ไง
มานี่ดิปุ๋ง
โอ้ยแปง
ชักช้า
ยืนรออะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกมันอยู่ครบด้วยจัดดิ
จัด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 หน้าบัดนาว
โอ้ยเองจะเอาจัดเจ้าดาดัดของพี่ไอซ์
หรือจะเอาน้ำบัตรนาวของพี่บี้ฮะ
ก็ mix and match กันไง เฮ้ยพวกเราเดินไปแสวแข่วมันหน่อยดีกว่า เฮ้ยเอาตังค์มาดิ
ไม่ให้ อยากได้ตังค์ใช่ไหม
ใช่
ก็ให้เขาไป
ทำไมได้ไงจัง
เออเล่นเกมก่อน
เล่นเกมก่อน
อย่าตลกให้มากนะเจ้าอ้วน เห็นตอนมันไร้สาระหรอ
เฮ้ยข้าเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆอ่ะมาแขวะทำไม
โอเอ็กนะโอเอ็กผมโอคุณเอ็ก
เดว
เอานะ Yes
นี่มันลูกชิ้นเหรอ
โอ้ยโง่เขาชนะแล้ว
อ้าวเหรอ ไม่เคยเล่น
เองไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่เค เฮ้ยผอมเห็นข้ามตัวตลกเหรอ
กระจิบ
กระจก
กระจับ
กระจึก
กระจอกเอ้ยถูกแล้ว
เฮ้ยเห็นข้าเป็นตัวตลกเหรอ
เขาไม่ได้ตลกหรอกโอ้ยเอ็งโง่อะหลบไป
โอ้ยก็ไม่เคยเล่นน่ะตอดก็โง่
เฮ้ยข้าเล่นเป็นเดี๋ยวคอยดูจะชนะ
อ่ะผม X คุณ O นะ ใครชนะได้ตังค์ไปเฮ้ยเล่นเกมก่อน
ผมวงลีเหรอ
โอ้ยคุณโอ อ้าว เย่เรียบร้อย
ของเองเรียบร้อยคนเดียวที่ไหนของข้าก็เรียบร้อย
โอ้ยไม่เกี่ยว
แบบนี้ไม่ได้เหรอเพื่อน
แล้วไหนบอกเคยเล่นไง
ไปเล่นกลางทุ่งนาไปตอด
อ่ะเล่นควายเหรอบ้านข้าเล่นแบบนี้อ่ะ
แอน
อิน
อึ๋ง
ออน
อ่อน
อุ๊ยไปร้านหมูกระทะไหม
ไปทำไม
เล่นตลกไง
พวกเองสองคนเนี่ยนะเปรียบเสมือน
คนเก่ง
ไม่ใช่คนหนึ่งขยะเปียกคนหนึ่งขยะแห้ง
แล้วเองอะขยะอะไร
ของข้านะขยะรีไซเคิล
ลี่ไฟกับมันทีนี้พวกนี้อ่อนดอย
ได้เลยอ้วนมั่นใจในฝีมือ
ศักดิ์ศรีของแก๊งเราจะกลับคืนมาในวันนี้
จะกลับมาหรือโดนถมถุยเพิ่ม
คาดว่าจะเป็นอันหลัง
เฮ้ย
ฉันเป็น O คุณเป็น X
ขอเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูได้ไหม
อุ้ยเขาเล่นกันแบบนี้
งั้นพี่เมาส์เริ่มก่อน
เย้ เย้
เย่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 เดี๋ยวจะดีใจกันทำไมผมชนะ
เอ็งผิดตั้งแต่สามเหลี่ยมแล้ว
อ้าวเหรอ
กติกาเขาว่ายังไงครับผม
ก็เขาให้เขียนสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม
โอ้ย O X เว้ย
เจ้าทุย
ฉันคือเจ้าทุยวิ่งลุยท้องนา
เฮ้ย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 
ไปไกลๆเลยกา
ยังจะไปร้องเพลงให้เขาด่าอีก
เฮ้ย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 
ยังจะสนุกกับความทุเรศของตัวเองก่อน
ยังไม่หยุดอีก
เพราะเขาเมาตัวเดียวเลย
อ้าวแล้วพวกเองไม่ผ่านหรือไง
เขาให้ O X X ไปสามเหลี่ยม
ทำแบบคนอื่นมันจะมีสไตล์เหรอ
โหแล้วแพ้ไหมล่ะ
ตัวเนี้ยนะไม่ค่อยมีใครอยากคบหรอก
คุณรู้ได้ไงเพื่อนผมมันมีเป็นพัน
คนเกลียดอะนะ
เออใช่
เอ้า ทำเป็นมั่นใจว่าตอดบ้าและเองบ้ากว่าอีก
เฮ้ย
วันหนึ่งวันหนึ่งพวกมันมาแล้วกับฐานที่มันวสองทราบแล้ว อุ้ยไม่ไหวแล้ว เป็นอะไร
วอหนึ่งวอหนึ่งเหมือนได้กลิ่นหมาเน่าตายแถวนี้
ไม่มีหมาเน่าหรอกไม่ได้กินหมูกระทะเมื่อคืน
ถ้าเจอพวกมันวันนี้อะนะ ต้องถ่ายสัก60
ทำไมต้อง60อ่ะ
ก็พวกเราสามคนแบ่งกันคนละยี่ไง
โอ้ยเมาเป็นคนมีน้ำใจ
เฮ้ย นั่นใช่พวกแก๊งเด็กเกรียนเปล่า
เฮ้ย ใช่ใช่
ตามไป
ไป
ให้ฉันนั่งทำอะไรเนี่ย
ถ้าพวกมันมา เธอต้องเป็นเจ้าหน้าที่ประกาศข่าวนะ
เปิดวิทยุด้วยนะ
โอเค โอเค ฉากนี้ฉันจะเด่นเหรอ ผู้กินกับ
กับอุ้ยเด็ดแน่นอน
หางมามันจะฮาไปไหนละ
จริงเหรอ
จริง ซีนเนี้ยเธอฮาเต็มๆเลย
เป็นเช่นนั้น
เฮ้ย พวกมันมาแล้วตามแผน
เฮ้ย พวกมันไปทางนู้น
ขายอาหารเปล่าน้อง ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย อย่ามาตลก นี่คือศูนย์กระจายข่าว Lee Station
เฮ้ย แล้วลี่จะทำได้เหรอ
ทำได้ดิสอนมากับมือ
เฮ้ย พวกมันอยู่นู่น โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
อย่านะอย่า
เอ็งกินหมูมะนาวไปด้วยเหรอเมื่อคืนอะ
เฮ้ย เอ็งรู้ได้ไงอะ
texture มันชัด
อ๋อ บางครั้งนะ คนเราต้องฟังข่าวบ้าง
ศูนย์อะไรนะ อ๋อ รั่ว station
Lee Station Community
Company Company
หรือจะเป็นพิซซ่า
เฮ้ย ไม่ใช่ Company Company หรือ company
เออ company แกพังใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พังอยู่ซ่อมอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ Company อะ company
เฮ้ย แปลว่าอะไรวะ
โอ้ยก็มากะโรนีไง เองอะอย่างโง่นะในบางครั้งอะ
เออ ใช่ใช่โอเค โอเคเข้าใจ
ถูกถูกถูกอย่างที่เมามันเรียนมา company ถ้าแปลเป็นไทยก็มักกะโรนีใช่ไหมใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
เออเออ
อ้าว เปิดข่าวสักทีสิ พวกเราอยากฟัง
ตูด
เอ้ย กดผิดต้องกดสีดำ
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษตึ๊ด
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่นี่คือศูนย์กระจายเสียง สถานีโรงพิงฮาเฮ station
โรงพักหรือเปล่า
จะสงสัยอะไรโรงพิงก็คือโรงพิงสิ เอ้า มีเหนียว ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินประกาศ แก๊งสามแสบได้ออกอาละวาดเป็นอย่างหนัก ขอให้ประชาชนทุกท่าน จงระวังตัวไว้ให้ดี
ทำไมอ่ะ
อยู่ในมุ้งในเล้านะ ไม่งั้น พวกคุณจะไม่ปลอดภัย
เราไม่ใช่ไก่นะ
เออ ไม่ใช่ไก่
เออ
ก็รู้แล้วไงว่าไม่ใช่ไก่ เออ ผมเล่นมุกเฉยๆ ถ้าเจอพวกนั้นอยากให้ทุกคนเฝ้าระวัง ถ้าเจอควรจะวิ่งหนีให้ไวที่สุด จบข่าว
เราอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นดิ
เฮ้ยชายไปตามแผน
แผนผมไม่ผม
เฮ้ยแผนใคร
เอ็งกระดกนี่คือใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อย
เอ้ยข่าวกองหรือเปล่า
กองแล้วเปลี่ยนไส้กรองประมาณ3 เดือน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำหมายถึงข่าว
อ๋อแล้วพวกเธอใช่อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
สถานีโรงพิงอ่ะเขาจับผู้ร้ายเป็นแสนคนแล้วนะ
ไม่ใช่พวกผมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พวกเธอใช่อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามีนะก็เขาเมานี่แหละครับ
ไม่ใช่ผมครับ ผมจะมาให้อาหารกบ
เขามีแต่ปลา
นั่นแหละครับ ไม่ใช่ผมนะครับก็ถ้าจะมีก็มีแต่ตอนนั่นแหละครับ
เฮ้ยไม่ใช่ผมครับผมให้อาหารกั้งไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่พวกเธอใช่ไหมสถานีโรงพิงอ่ะเขาตามหานะ
ไม่ใช่ครับผม ถ้าจะมีก็คงเป็นแปงอะครับ
เฮ้ยทำไมพูดงั้นน่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
ขอฟังอีกรอบหนึ่งชัดๆดิ กดปุ่มนะ
แดง
เมื่อกี้กดปุ่มดำ
เออนั่นแหละ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่นี่คือศูนย์กระจายเสียง สถานีโรงพิงฮาเฮสเตชัน
โลพัก
แก๊งสามแสบได้ออกอาละวาดเป็นอย่างหนัก ขอให้ประชาชนทุกท่าน จงระวังตัวไว้ให้ดี จบข่าว
ชัดไหมระดับ Full HD
โอ้ยนั่นมันระดับทีวี
อย่าเถียงฉันเรียนมา
แก๊งเราดังขนาดออกข่าวเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็ลงใหม่
เออไม่อยู่แล้วค่ะไปแล้ว
เจ้าเพื่อนตัวแสบทิ้งกันได้
อย่างนี้ต้องเลิกคบ
โถเจ้าพวกโง่ผู้กำกับเขาอัดเสียงไว้ให้ทำเป็นกลัวกันไปได้
ใช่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 
อีประกาศประกาศมีศพหมาเน่าหรือควายเน่าก็ไม่รู้นอนอืดอยู่แถวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ตดนัสเอง พูดมากเอาไปอีกสองกระทอก
เอ็งเอากระดาษมาทำอะไรอ่ะ
เอาไม้เป็ดถาม
อ้าว
แต่วันนี้เรายังไม่ใช้
แล้วเอามาไหม
อยู่ที่มือริวหรอ
ความสกปรกเหรอ
โอ้ยของที่เตรียมมาไง
อ๋อโอเค
เฮ้ยอยู่นี่เองเหรอ เอาเงินไป100เด้
เฮ้ยของมันง่ายๆแบบนี้มันให้เหรอ
เออนั่นดิ
อยากได้100มายกน้ำหนัก100 ทีดิ
ใช่
สบายเมาไปลอง
แต่พวกเองอ่ะต้องยกด้วยนะเว้ย
พวกเองด้วยนะเว้ยแก๊งเด็กเรียน
เออสบาย
เอาเมายกไป500 ครั้งเพื่อน
เฮ้ย700ดิสถิติอยู่ที่700
งั้นยกไป
700
720เมื่อกี้800กว่าเลยนะ
โอ้ย5 ครั้งยังไม่รอดเลย
โอ้ยหลบไปหลบไปตอนโชว์ดิ100 ครั้ง100 บาทเลยนะเว้ย
เอ้ยฝากกระเป๋าทีดิจะยกสัก1,000
เอ้ยไหวเปล่ามันยกไม่ได้หรอกหนักยกเว้นตีนราชาซอง
ดูนะ999 1,000 เย้
โอ้ย สองทีกระจอกแปงโชว์ไป
เห็นไหมพวกมันเห็นความสามารถค่ะ ยกไม่ขึ้นอ่ะพอเดี๋ยวแขนใหญ่เอ้า แล้วพวกเองยกได้ไง
ได้สบายเดี๋ยวข้าเปลี่ยนเป็น20 โลด้วยนี่นะ20 1 2
เองยกได้20 ครั้งพวกข้ายอมเลยใช่ไหม
ใช่
ริ้วล้อโชว์ไป
1 2 3
18 19 20
ไปกับพวกเราไม่รู้จะสู้อะไรเลย
มันหนักจริงเหรอริ้วล้อ
จะบ้าเหรอเป็นแค่กระดาษพวกมันน่ะโง่
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
เอาตัวรอดจากแก๊งไถเงิน
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ริ้วล้อยกน้ำหนักกี่ที
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ